โอ้โห ลูกนี้หลอกบล็อกได้100%เลยค่ะสำหรับนุสลาลูกนี้นะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแพนอีกครั้งในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้แพนจะมาทำการสมัครดูวอลเลย์บอลเนชั่นลีกออนไลน์นะคะ ผ่านทางเว็บของ Volleyball World ก็จะเป็นการดูได้ทุกคู่ แล้วก็ทุกเวลาทุกสถานที่ดูที่ไหนก็ได้นะคะ ตอนแรกสารภาพว่าจะไม่สมัครนะ เพราะว่ากะจะดูแค่สาวไทยไง แล้วก็คิดว่าคงช่วงนี้ก็ยุ่งมากก็ไม่ได้มีเวลาดูคู่อื่นอะไรเงี้ย แต่คิดว่ามันดูเมื่อไหร่ก็ได้นี่นะ เพราะฉะนั้นก็สมัครไว้ก็ไม่เสียหลายนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่เราจะสมัครนะคะ เดี๋ยวแพนจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description box นะคะ มันจะมี 3 plan ด้วยกันเนาะ plan ดูภายใน 24 ชั่วโมง ก็ประมาณ130 บาทประมาณนี้นะ แล้วก็ดูแบบรายอาทิตย์นะคะ แล้วก็ดูแบบ all access pass นะคะ ก็สามารถดูได้ทุกคู่ทุกเวลาเลย เราจะเลือกแพ็กเกจนี้นะคะ select ไป ขั้นตอนนี้เราก็กรอกข้อมูลใส่ลงไปนะคะ ก็จะมีอีเมล ชื่อนามสกุล ประเทศ แล้วก็ให้ใส่ password ในการล็อกอินเข้าระบบนะคะ แล้วก็ confirm password เนาะ ทีนี้พอเรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วเราก็กด continue ค่ะ อ่าน term of use ใช่ไหมคะ ก็ติ๊กถูกไป ก็เซฟไปเนาะ ทีนี้ให้เรามาเลือกใส่ข้อมูลการจ่ายเงินนะคะ อันนี้คือแบบจ่ายผ่าน Google ได้ด้วยเหรอ แล้วก็จะมีแบบจ่ายผ่านบัตรนะคะ เป็น Visa โอเค จ่ายผ่านบัตรเนาะ เดี๋ยวแพนใส่ข้อมูลแป๊บนึงนะคะ ทีนี้พอเราใส่ข้อมูลบัตรเสร็จแล้วตรง promotion code ให้เราใส่ VVNL 30 กด apply นะคะ จะเป็นส่วนลด ลดยังเมื่อกี้ ขึ้นเร็วมาก กดไป2รอบ นี่นะคะ จะได้ส่วนลดมา 4.49 เหรียญ เพราะฉะนั้นยอด total ที่เราต้องจ่ายเนี่ยก็เป็น 10.50 นะคะ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 336 บาทนะคะ โอเค check out ติ๊กตอก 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 successful นะคะ สมัครเสร็จแล้วง่ายมาก ง่ายมากๆ ไม่ยากเลยนะคะ อันนี้ก็จะมีเคาน์ดาวน์นะคะว่าคู่ไหน สมมติว่าเราอยากดูคู่ญี่ปุ่นกับไทยแลนด์ใช่ไหมคะ เรากดเข้าไป ก็จะมีเขาดาวนะคะ แล้วก็เวลาที่ขึ้นเนี่ยก็จะเป็นเวลาในประเทศไทยนะคะ ง่ายมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากสมัครดู VNL เนี่ยก็สามารถทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ จ่าย 300 กว่าบาทเนี่ยแล้วก็เราก็ได้ดูทุกคู่เลย ไม่ต้องคอยแบบว่าดูเว็บที่เขาแบบไลฟ์ถ่ายทอดสดมาอะไรเงี้ย อันนี้เราซื้อแบบถูกลิขสิทธิ์ไปเลยเนาะ โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้แพนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ
ありがとうございます。